สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำถั่วเขียวต้มน้ำขิงนะคะ หวานกำลังดีค่ะ ทำไม่ยากแต่จะต้มยังไงให้ถั่วบานกำลังดีแต่สุกนุ่มถึงข้างในนะคะ น้ำเชื่อมใส สีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ค่ะ หอมหวานกำลังดีค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอน สูตรเด็ดเคล็ดลับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำถั่วเขียวต้มน้ำขิงนะคะ ก่อนอื่นเราจะ ถั่วเขียวค่ะ ถั่วเขียวแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำมาล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำค่ะ เพราะบางทีเขาอาจจะใส่สารเคลือบกันมอดกันแมงมานะคะ เราต้องล้าง ทำความสะอาดก่อน จากนั้นเปิดน้ำใส่แช่ทิ้งไว้ค่ะ พอเราล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยเปิดน้ำใส่ทิ้งไว้นะคะ จากนั้นเราจะแช่ทิ้งไว้1คืนค่ะ พอเราแช่ถั่วเขียว ครบเวลานะคะ นี่พอแช่1คืนค่ะ ถั่วเขียวก็จะพองขึ้นเม็ดใหญ่ขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เกลี้ยงค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ สัก 2-3 น้ำนะคะ ให้น้ำใสดีค่ะ เราล้าง 3-4 น้ำนะคะ ให้สะอาดดีจะได้ไม่เหม็นเขียวค่ะ พอล้างสะอาดดีแล้วจากนั้นก็ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปต้มกันค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการต้มถั่วเขียวกันนะคะ ตั้งหม้อน้ำใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยถั่วเขียวที่เราล้างแล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะต้มต่อจนถั่วนุ่มดีนะคะ ตอนแรกต้มด้วยไฟแรงก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวพอถั่วเริ่มสุก หม้อเริ่มเดือด เดี๋ยวเราค่อยเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนนะคะ ถั่วจะได้ไม่แตกไม่บาน ยังเป็นรูป ยังคงรูปเป็นเม็ดถั่วสวยอยู่ค่ะ แต่มีความนุ่มค่ะ พอเราต้มมาสักพักนะคะ ประมาณสัก5นาทีค่ะ จะมีฟองค่ะ เริ่มมีฟองขึ้นมา จากนั้นเราจะช้อนฟองออกให้เกลี้ยงนะคะ ช้อนฟองทิ้งออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ ถ้าไม่ช้อนออกจะมีความเหม็นเขียวนะคะ ช้อนฟองออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ ตอนนี้หม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะ จากนั้นให้เบาไฟลงเหลือไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ต้มต่อจนถั่วสุกนุ่มดีค่ะ ระหว่างที่เราต้มมีฟองช้อนฟองออกได้เรื่อยๆนะคะ นี่หลังจากที่พอช้อนฟองเสร็จเรียบร้อยเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนพอต้มต่อมา 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ 15 นาทีตักดู นี่ถั่วก็จะแตกกำลังดีค่ะ ไม่แตกไม่บานไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะคะ ยังคงเป็นเม็ดสวยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูค่ะ นุ่มแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลย แล้วแต่นะคะ ใครจะเอานุ่มมากนุ่มน้อย เปื่อยมากเปื่อยน้อยค่ะ พอเอาแค่นี้พอค่ะครับ สูตรนี้ น้ำไม่ขุ่นน้ำใสนะคะ ไม่เหม็นเขียวค่ะ ตักใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ต้มแค่ 20 นาทีนะคะ แช่ถั่ว1คืนค่ะ เพราะว่าน้ำแรกจะขุ่นเขียวแบบนั้นนะคะ จะมีความเหม็นเขียวอยู่ค่ะ เราจะต้มน้ำทิ้งก่อนหนึ่งน้ำ ต้มให้พอถั่วสุกนุ่มดีค่ะ บานกำลังดีแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของขิงนะคะ ถั่วเขียวต้มน้ำขิงค่ะ ขิงแก่นะคะ ใช้ขิงแก่แบบนี้ค่ะ เราจะใช้ประมาณแค่1แง่งค่ะ จะใช้แง่งใหญ่เนี่ยนะคะ จากนั้นใช้มีด ตัดปอกผลไม้ฝานเปลือกออกให้ จากนั้นนำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงนะคะ พอนำไปล้างน้ำทำความสะอาด เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นหั่นเป็นแว่นค่ะ ประมาณนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ พอเราได้ถั่วเขียวสุกนุ่มดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาต้มถั่วเขียวกันแล้วนะคะ ตั้งหม้อใหม่นะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นใส่ใบเตยเพิ่มความหอมลงไปค่ะ ตามด้วยขิงที่เราหั่นไว้ค่ะ ใช้ขิงแก่นะคะ เกลือป่นตัดหวานนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ จะเพิ่มความหอม อร่อยแล้วก็มีสีสวยค่ะ แล้วพอจะเพิ่มน้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยแบบบดแบบนี้ค่ะ เพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้นแล้วก็สีสวยค่ะ ใส่ไปค่ะ แล้วแต่ใครชอบสีเข้มสีอ่อนนะคะ เราจะใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ ช้อนแกงแบบนี้ค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบค่ะ จากนั้นคนน้ำตาลคนเกลือทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พอละลายเข้ากันดีก็ต้มต่อจนความหอมของใบเตยออกมา ความหอมของขิงออกมาก่อนนะคะ พอเราต้มมาจนน้ำเดือดแบบนี้นะคะ ความหอมของใบเตย ความหอมของขิงออกมาแล้วค่ะ จากนั้นให้เราเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนค่ะ ตอนแรกต้มด้วยไฟแรงจนหม้อเดือดแบบนี้ค่ะ จนน้ำเดือดแบบนี้ เบาไฟลงเหลือไฟอ่อนแล้วนะคะ จากนั้นเราใส่ถั่วเขียวที่เราต้มพักสะเด็ดน้ำไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ ถ้าไฟแรงน้ำจะขุ่นถั่วเขียวจะบานมากกว่าเดิมนะคะ จากนั้นต้มต่อประมาณ 5 นาทีค่ะ ให้ความหวานความหอม ดูดซึมเข้าในตัวเม็ดถั่วเขียวของเรานะคะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ พอเราต้มครบเวลา 5 นาทีแล้วค่ะ ความหวานความหอมเข้าเนื้อถั่วเขียวของเราดีแล้วค่ะ นี่ ได้ถั่วเขียว บานกำลังดีนะคะ แต่สุกนุ่มค่ะ น้ำใส แต่มีความเหลืองอ่อนๆ ความหอมนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายได้เลยค่ะ ถั่วเขียวต้มน้ำขิงค่ะ หวานกำลังดี ส่วนความหวานปรับลดได้ตามชอบนะคะ ความหวานแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ ทำไม่ยากแต่จะทำยังไง ให้ออกมาอร่อยนะคะ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ